หลวงปู่สุดวัดกาหลง พระครูสมุทรธรรมสุนทรสิริทะโล เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดกาหลง และเป็นอาจารย์ของจอมโจรขมังเวทตี๋ใหญ่ จอมโจรในอดีต ท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นที่นับถือของชาวสมุทรสาคร และท่านยังเป็นต้นตำรับของยันตะกร้ออันโด่งดัง ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้มากมายหลายรุ่น รวมถึงเครื่องรางที่เป็นเอกลักษณ์ขนาดจอมโจรตี๋ใหญ่ใช้ติดตัว รอดจากการตายและการจับกุมมานับครั้งไม่ถ้วน คือตะกรุดโทนหรือตะกรุดเชือกคาดเอว คลิปนี้จะมาบอกการแบ่งรุ่นของตะกรุดโทนทั้งห้ารุ่นตะกรุดรุ่นแรก ตะกรุดโทนเชือกเขียว เป็นตะกรุดยุคต้นของหลวงปู่สุดวัดกาหลง ตัวดอกมีขนาดความยาวประมาณสามนิ้วครึ่ง ตัวดอกตะกรุดทำด้วยทองแดง และมีจานยันตะกร้อ ม้วนตะกรุดประมาณสามรอบครึ่ง ตัวดอกตะกรุดจะถักพันด้วยเชือกมีห้าเสา ลงด้วยห่อระดาที่เป็นสีเหลือง ทาทับด้วยบอลทอง เชือกคาดเอวเป็นเชือกไนล่อนสีเขียวมันๆหรือเชือกอวน ลูกสะกดจะมีสองด้านซ้ายและขวา
และมีกำกับยันที่ลูกสะกดทั้งสองด้าน
ด้านหนึ่งจะเป็นลูกสะกดสีน้ำตาลยางไม้กดแบบลานลานมันๆ
เป็น
และอีกด้านหนึ่งจะเป็นตะกั่ว มีทั้งแบบกลมและแบบยาว ตะกรุดโทนเชือกขาวรุ่นสองเป็นตะกรุดเชือกขาวไนล่อนต่อจากเชือกเขียว
เป็น
มีเอกลักษณ์ตัวดอกตะกรุดจะยาวกว่ารุ่นอื่น ตัวดอกตะกรุดเป็นเนื้อทองแดงและมีจานยันตะกร้อ ม้วนตะกรุดประมาณสามรอบครึ่งความยาวของดอกตะกรุดประมาณห้านิ้ว ตัวดอกตะกรุดจะถักพันด้วยเชือกมีห้าเสา ทาด้วยบอลทอง เชือกคาดเอวเป็นไนล่อนสีขาว ลูกสะกดจะมีสองด้าน ด้านซ้ายและด้านขวา ด้านหนึ่งจะเป็นลูกสะกดสีน้ำตาล เป็นยางไม้กดแบบ และอีกด้านหนึ่งจะเป็นตะกั่ว มีทั้งแบบกลมและแบบยาว จะมีการกำกับยันที่ลูกสะกดทั้งสองด้านตะกรุดโทนโพไซรุ่นแรกจัดเป็นรุ่นสาม สร้างและปลุกเสกเพื่อนำไปแจกลูกศิษย์ที่วัดโพไซบ้านเกิดจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นตะกรุดเชือกขาวไนล่อนมีเอกลักษณ์ ตัวดอกตะกรุดจะมีขนาดอ้วนใหญ่กว่ารุ่นอื่น มีทั้งเนื้อฝาบาทและเนื้อทองแดง ตัวดอกตะกรุดมีการจานยันตะกร้อและมีการม้วนตะกรุดสามรอบครึ่ง
ตัว
ความยาวของตะกรุดประมาณสามนิ้วครึ่ง
ครึ่ง
ตัวดอกตะกรุดจะถักพันด้วยเชือกไนล่อนแบบเป็นเกลียวที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ ทาด้วยบอลทองที่ดอกตะกรุด เชือกคาดเอวเป็นไนล่อนสีขาว ลูกสะกดมีทั้งสองด้าน ด้านซ้ายและด้านขวา
จะพบเจอยันที่ลูกสะกดทั้งสองด้าน
ด้านหนึ่งจะเป็นลูกสะกดสีน้ำตาล เป็นยางไม้กดแบบ และอีกด้านหนึ่งจะเป็นตะกั่วแบบกลมโทนโพไซรุ่นนี้จะพบเจอสวยๆได้ยากกว่ารุ่นอื่น
ตะกรุด ตะกรุดโทนเชือกขาวรุ่นที่สี่เป็นตะกรุดเชือกป่านสีขาวมีทั้งเนื้อฝาบาทและเนื้อทองแดงตัวดอกตะกรุดมีการปั๊มยันตะก้อและแบบปั๊มวัดแก้วมงคลตะกรุดมีการม้วนประมาณสามรอบครึ่งและความยาวของตะกรุดประมาณสามนิ้วครึ่งตัวดอกตะกรุดจะถักพันด้วยเชือกมีห้าเสาทาด้วยบอลทองเชือกคาดเอวเป็นเชือกป่านสีขาวสะกดจะมีสองด้านซ้ายและขวา
ลูก และมีการกำกับยันที่ลูกสะกดทั้งสองด้าน
ด้านหนึ่งจะเป็นลูกสะกดสีน้ำตาลเป็นยางไม้กดแบบและอีกด้านหนึ่งจะเป็นตะกั่วแบบกลมตะกรุดโทนรุ่นที่สี่นี้เป็นรุ่นที่จอมโจรขมังเวทจอมโจรตี๋ใหญ่ได้ใช้ติดตัวรอดการจับกุมมานับครั้งไม่ถ้วน ตะกรุดโทนเชือกขาวรุ่นสุดท้ายที่หลวงปู่สุดได้ปลุกเสกเพื่อนำไปแจกให้กับลูกศิษย์ที่วัดนาขวางตัวดอกตะกรุดจะเป็นการปั๊มยันตะก้อมีทั้งเนื้อฝาบาทและเนื้อทองแดงและมีการม้วนประมาณสามรอบครึ่งความยาวของตะกรุดประมาณสามนิ้วครึ่งตัวดอกตะกรุดจะถักพันด้วยเชือกทั้งหมดเจ็ดเสาทาลงด้วยลักสีดำเชือกคาดเอวเป็นเชือกป่านสีขาวลูกสะกดจะมีสองด้านด้านซ้ายและด้านขวามีการกำกับยันที่ลูกสะกดไว้ทั้งสองด้านด้านหนึ่งจะเป็นลูกสะกดสีน้ำตาลเป็นยางไม้กดแบบมีลักษณะลานๆมันๆและอีกด้านหนึ่งจะเป็นตะกั่วแบบกลม
รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายที่ทันหลวงปู่สุดปลุกเสก
ตี๋ใหญ่หรือนายกรประเสริฐช่างเขียนเป็นอดีตจอมโจรชื่อกระฉ่อนของประเทศไทยอยู่ในยุคสมัยปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาชญากรอันดับหนึ่งตามหมายจับของกรมตำรวจ ตี๋ใหญ่ได้เสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในขณะที่มีอายุ ยี่สิบเก้า ปี โดยตำรวจได้เล่ากันว่าที่ตี๋ใหญ่ได้เสียชีวิตนั้นเพราะกำลังหลบหนีก่อนหน้านั้นได้ให้ลูกน้องขับรถกระบะเพื่อพาไปหาพระเกจิรูปหนึ่งคือพระครูสมุทรธรรมสุนทรสิริทโลหลวงปู่สุดแห่งวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อไปขอวัตถุมงคลเครื่องรางใหม่เพราะของเดิมได้ถูกเพื่อนขโมยไป จอมโจรตี๋ใหญ่ที่ว่าเหนียวก็ยังต้องแพ้กฎแห่งกรรมจึงทำให้เครื่องรางที่ติดตัวมาตลอดได้สูญหายตี๋ใหญ่โดนตำรวจล้อมจับวิสามัญจนสิ้นชื่อ เพราะหลวงปู่สุดวัดกาหลงได้ให้คำสอนที่ปรากฏอยู่ในรูปปีสองศูนย์ เพื่อให้ลูกศิษย์ทุกคนประพฤติปฏิบัติดีดังคำสอนที่ว่าจงรักษาความดีดุจเกลือรักษาความเค็ม วันนี้ผมออฟแสนสุภเครื่อง ได้มาบอกวิธีการแยกตะกรุดรุ่นต่างๆทั้งห้ารุ่น ขอให้เพื่อนๆได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมไปดูทางช่อง YouTube ออฟแสนสุข เอฟ ซี นะครับวันนี้ผมออฟแสนสุขเครื่องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ